ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการนิติศาสตร์อิสลามทุกๆท่านนะครับ ว่าในเรื่องของการเรียนรู้ศาสนานำสู่การปฏิบัติ ถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดคุณงามความดีอย่างมากมายนะครับประตูแรกของการที่เราจะได้รับความดีงามก็คือการเรียนรู้ ความรู้นั้นได้มาด้วยกับการศึกษานะครับไม่ได้ติดมา มาจากอะไรตอนที่เราคลอดออกมาจากครรภ์มารดาหรือซึมผ่านทาง ดี เอ็น เอ หรือทางเอ่อเชื้อสายนะครับดังนั้นเรื่องของต้นตระกูลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญแต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเรานั้นอยู่ในตระกูลที่มีเกียรติหรืออยู่ในเชื้อสายที่ดีเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ความรู้ที่ดีมาด้วยนะครับเพราะว่าความรู้นั้น เกิดขึ้นจากการศึกษานะ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับรายการศาสนาที่ออกอากาศทาง ยาตีมทีวีเนี่ยถือว่าเป็นรายการที่มีความสำคัญมาก นะ เพราะเราเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ต้องการจะช่วยเหลือสังสังคมสังคมสงเคราะห์คนที่อ่อนแอเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นการช่วยเหลือที่ดีมากๆก็คือการให้ความรู้กับพี่น้อง ท่านอิบนุรอญับอัลฮัมบาลีก็ได้บอกเอาไว้พี่น้องว่าการทำซอดาเกาะห์ที่มีความประเสริฐนะครับมากกว่าทรัพย์สินก็คือการ ให้ความรู้ในเรื่องราวศาสนา เพราะความรู้พี่น้องครับใช้แล้วไม่หมด เงินเนี่ยนะฮะพี่น้องได้ไปเนี่ย ก็ต้องใช้อะเนาะเพราะว่างั้นถ้าไม่ใช้ก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ใช้แล้วหมดไหมฮะหมด นะได้มาสามร้อยใช้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบก็เหลือครึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ความรู้เนี่ยเวลาที่เราเรียนหะดีษสักบทหนึ่ง แล้วเราก็นำความรู้จากหะดีษบทนั้นไปใช้คำถามว่าเราจะลืมความรู้นั้นไหม ไม่ลืมพี่น้องและมันจะทำให้สิ่งที่เราจดจำมาเรียนรู้มาเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นเพราะการใช้การเอาความรู้มาสอนมาบอกมันเท่ากับเป็นการทบทวนตัวเอง คนที่อ่านดูอา ได้พี่น้องท่องจำดุอาได้ฟาติฮะห์เราจำขึ้นใจเพราะเราใช้ทุกวัน อ่านฟาติฮะห์ทุกวัน ในตั้งแต่ซูเราะห์วัดดูฮาลงไปจนกระทั่งถึงอันนัสซึ่งเป็นซูเราะห์ที่สั้นๆเนี่ย ทำไมเราจำแม่นล่ะทำไมเราจำได้เพราะเราอ่านในละหมาดบ่อย แต่เมื่อไหร่พี่น้องที่เรารู้มาและเราก็ไม่ได้ใช้ นานๆทีปีหนพี่น้องจะกลับมาใช้สักครั้งหนึ่งมันก็ทำให้เกิด การหลงลืมได้นะดังนั้นพี่น้องจะเห็นว่า อะไรที่เราใช้เป็นประจำเช่นมีอยู่บางช่วงเนี่ย เกิด เรื่องของ ละหมาดเรื่องของจันทคาตนะครับหรือสุริยคาตเนี่ยบางคนก็ต้องทวนอย่างตัวฉันบางทีก็ต้องทวนนะเพราะไม่ได้ละหมาดกันทุกวันละหมาดจันทคาตเนี่ย นะนานๆทีนะครับมีเหตุการณ์ถึงจะละหมาดกัน นะบางทีแม้กระทั่ง ละหมาดอีดเองเนี่ยก็ต้องมาทวนกันตักเบสซาวาเอ็ดกี่ครั้ง เออละหมาดยังไงเพราะเขาไม่ได้ละหมาดทุกวันปีหนึ่งก็ละหมาดสองครั้ง จึงไม่แปลกนะครับที่อาจจะมีหลงลืมไปบ้างเพราะไม่ได้ทำนะแต่ถ้าเรื่องใดที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วเราทำจนกระทั่งเกิดเป็นความเคยชินแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นนิสัยติดตัวเราพี่น้องเราก็จะทำมันอย่างอย่างง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องฝืนด้วยนะครับนั้นนั้นฝึกเอาไว้พี่น้องพฤติกรรมหนึ่งของการกระทำหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับความดีงามก็คือเป็นคนที่สนใจในเรื่องศาสนาเวลาเจอรายการศาสนาพี่น้องอย่าเลื่อนนะบางคนเห็นรายการศาสนานี่แหมรีโมทมันจะลั่นตลอดจะเลื่อนให้ไปไกลๆกลัวจะได้รับความรู้อย่าไปกลัวแบบนั้นพี่น้องนะพอเจอรายการศาสนาฟังเยอะๆนะครับนั่นแหละจะทำให้เรา สะดวกง่ายดายในการไปสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาดูเรื่องราวของการ ประกอบพิธีฮัจญ์นะครับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านนบีเนี่ยทำฮัจญ์ ครั้งเดียวแล้วก็เป็นครั้งสุดท้าย นะแล้วท่านนบีก็ได้ให้เราเนี่ยยึดรูปแบบของการทำฮัจญ์ เหมือนที่ท่านนบีนั้นได้ปฏิบัติ เราผ่านขั้นตอนนะครับจนกระทั่งถึงวันที่สิบ หรือยามุนนะฮ์นะครับวันที่มีการเชือดสัตว์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเราผ่านขั้นตอนสำคัญมาแล้วพี่น้องนะนั่นก็คือเรื่องของการขว้างเสาหินนะก่อนขว้างเสาหินก็ไปที่มุดดาริฟะห์ย้อนกลับไปตอนกลางวันก็เป็นการวูกูฟการหยุดพัก นะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบพี่น้องหลังจากที่นบีเนี่ยทำการตะฮัลลนนบีเนี่ยโกนศีรษะ นะถามว่าตัดได้ไหมตัดได้นะครับแต่ ให้เราทราบไว้เลยว่าการโกนนั้นมีความประเสริฐมากกว่าเขาเรียกอัฟดอลภาษาอาหรับเรียกอัฟดอลแปลว่าประเสริฐมากกว่าบินอิจมะอุลามะอิตตะฟะกุลอุลามะ ตรงกันทุก ทุกอะไรทุกมัซทุกมัซฮับเลยที่บอกว่าการ การโกนในวันที่สิบเนี่ยนะฮะวันที่เราไปหลังจากขว้างเสาหินไปแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากกว่า อ้างอิงจากหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นบีนั้นขอดุอาให้กับคนที่โกนมุฮัลลิก มุฮัลลิกีนแปลว่าคนที่โกนศีรษะเนี่ยและคำว่ามุฮัลลิกีนเนี่ย ยังถูกกล่าวไว้ในกุรอานด้วย นะแล้วก็ ถูกกล่าวเอาไว้เนี่ยก่อนอ่า ว่ามุกอสซิรีนมุกอสซิรีนคือคนที่ตัดมุฮัลลิกีนมาก่อนนบีเนี่ยทำการ โกนศีรษะของท่านนะครับเริ่มจากด้านขวา นะ แล้วก็ตามมาด้วยกับข้างซ้ายและนบีก็เป็นไงครับ ได้แจกจ่าย นะผมของท่านเนี่ยให้กับบรรดา ซอฮาบะห์นะครับซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วนะเรื่องของการแจกจ่ายเนี่ยคนที่ เป็นหน้าหน้ารับหน้าที่ในการทำเรื่องของการแจกจ่ายผมนะแล้วก็ท่านก็เก็บเอาไว้ด้วยก็คืออบูตอลฮะ อัลอันซอรี ท่านตอลฮะอบูตอลฮะอัลอันซอรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็เป็นบุคคลที่ได้ทำหน้าที่เก็บผมของท่านนบีแล้วก็เป็นไงฮะแจกจ่ายไปด้วย เอ่อนบีขอดุอาให้กับคนที่โกนศีรษะถึงสามครั้งและมีคนถามว่าแล้วคนที่ตัดล่ะท่านรอซูลุลลอฮ์คนที่ตัดนบีก็ขอดุอาเป็นครั้งที่สี่ อ่าแปลว่าหนึ่ง สอง สามให้กับคนที่โกนพอครั้งที่สี่ถึงจะขอให้กับใคร คนที่ตัด นะดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนานๆทีเราก็ไม่ได้ไปกันบ่อยเนาะบางคนก็รักสวยรักงามบางคนก็บอกอ๋อผมเนี่ยเสียดายแน่นอนนะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็หวงแหนเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ต้องให้เกียรติกับเส้นผม แต่ถามว่ามันจะมีเรื่องศาสนาเรื่องใดล่ะที่จะ พูดถึงการโกนศีรษะและได้บุญพี่น้อง ก็นี่แหละในเรื่องของการทำอุมเราะห์และทำฮัจญ์นั่นแหละ ดังนั้นฉันก็เลยตั้งเจตนาของฉันนะนะเมื่อไหร่ที่ได้ไป ทำอุมเราะห์ ต่อให้ไปทุกปีหรือจะไปทำฮัจญ์เนี่ยนะ ผมก็จะโกนศีรษะก็จะไม่ตัดไอ้เรื่องรอไว้ที่หลัง <laughs> นะเพราะเราก็เราก็บอกว่าเราสอนให้ยึดตามซุนนะห์ของท่านนบีแต่พอเวลาไปทำอุมเราะห์เสร็จแล้วอัลลอฮ์เหมือนไปเหมือนไม่ได้ไป ผมกลับมาสลวยสวยเก๋เหมือนเดิมเลย ดังนั้นโกนเถอะถ้าไม่ได้มีแบบติดอะไรแบบโอ้โหมัน ยิ่งใหญ่อะไรนะโกนไปเลยเพราะนบีเนี่ยก็โกน ถามว่าตัดได้ไหมได้ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ดีกว่าไหมถ้าเราจะโกนศีรษะ ใน สิ่งที่เรานั้นได้ปฏิบัติตามรูปแบบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่อมาเนี่ยพี่น้องหลังจากที่นบี โกนศีรษะเสร็จแล้วเนี่ย ก็มีการกล่าวคุตบะห์ของท่านรอซูลในวันเชือด ซึ่งอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้เล่าว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวคุตบะห์เนี่ย ในพิธีฮัจญ์ทั้งหมด สามครั้ง อ่านี่คือครั้งที่สามแหละ นะ ซึ่งครั้งแรกก็กล่าวตั้งแต่วันที่เตรียมตัวตั้งแต่วันที่ไปที่วันที่แปดนะครับ นะคือก่อนที่จะออกเดินทางมาที่มีนาวันแรกเลยเนี่ยก็มีการกล่าวคุตบะห์ในเรื่องย้ำในเรื่องของขั้นตอนต่างๆแล้วก็ข้อห้ามต่างๆแล้วก็คุตบะห์ที่มีความสำคัญมากๆก็คือคุตบะห์ในวันวุกูฟ นะซึ่งผ่านมาแล้ว แล้วก็เรื่องของ หลังจากทำการวันที่สิบวันนี้ก็มีการกล่าวคุตบะห์อีก นะ เอ่อให้แก่ผู้คนในวันนะในช่วงสายที่มีนา อ่าตอนนี้ก็มาอยู่ที่มีนาแล้วนบีบอกไว้นี้นะครับว่า ท่านนบีก็กล่าวว่าผู้คนทั้งหลายวันนี้วันอะไร พวกเขาก็บรรดาซอฮาบะห์ก็ตอบว่าวันนี้คือวันที่ต้องห้าม นะ ท่านก็ถามต่อว่าดินแดนนี้เนี่ยคือดินแดนใดเล่า คน พวกเขาก็ตอบว่านี่ก็คือดินแดนต้องห้ามแผ่นดินฮารอม นะ วันต้องห้ามแผ่นดินต้องห้าม แล้วนบีก็ถามว่าเดือนนี้เล่าคือเดือนอะไร พวกเขาก็ตอบว่านี่ก็คือเดือนต้องห้ามเหมือนกันนั้นไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินเป็นวันเป็นเดือนก็ถือว่าเป็นเดือนต้องห้าม นะคำว่าต้องห้ามตรงนี้พี่น้องก็คือต้องอยู่ในกฎในระเบียบที่ศาสนาวางกรอบเอาไว้ ดังนั้นบางคนบอกเดือนมุฮัรรอมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เดือนมุฮัรรอมนะนี่คือเดือนอะไรเดือนซุลฮิจญะห์ซึ่งเป็นหนึ่ง จากสี่เดือนต้องห้ามนะแต่ถ้าชื่อตรงๆเลยก็เดือนมุฮัรรอม ดังนั้นบางคนก็ไปเข้าใจว่าเดือนมุฮัรรอมเนี่ยห้ามทำการค้าขายห้ามนีกะห์ ห้ามการห้ามทำการขึ้นปลูกบ้านสร้างบ้าน อันนี้มั่วพี่น้องไม่ใช่ ความหมายของคำว่าเดือนต้องห้าม คำว่าเดือนต้องห้ามนั่นก็คือเรื่องของการทำสงครามการประหัตประหารกันการรุกรานเนี่ยอิสลามห้ามตรงนี้ ส่วนในการป้องกันอันนี้อนุญาตนะครับถ้าเกิดมีคนมารุกรานเราเนี่ยอันนี้ก็ต้องป้องกัน แต่ถ้าเราจะไปอะไร จะไปก่อสงครามอันนี้ห้าม นะนี่คือความหมายของเดือนต้องห้าม ดังนั้นเดือนซุลฮิจญะห์ก็เป็นหนึ่งในสี่เดือนของเดือนต้องห้ามด้วย นะส่วนแผ่นดินฮารอมก็รู้อยู่แล้วพี่น้อง มีข้อห้ามอะไรบ้างล่ะ อ่า ดังนั้นนบีก็กล่าวต่อว่า อินฟะอินนดีมาอะกุมวะอัมวาละกุมวะอาราดะกุมอะลัยกุมฮารอมุน ในเมื่อนบีไล่มาตั้งแต่วันและ วันก็วันต้องห้ามแผ่นดินดินแดนก็ถือเป็นดินแดนต้องห้ามเดือนก็อยู่ในเดือนต้องห้ามนบีจึงพูดว่าแท้จริงแล้ว เลือดเนื้อดีมะก็คือเลือดเนื้อ อัมวาลก็คือทรัพย์สมบัติ อารอดแปลว่าเกียรติ เกียรติของมนุษย์เนี่ย คนเราเนี่ยมีเกียรติหมิ่นกันไม่ได้ นั้นจะมีกฎหมายใช่ไหมพี่น้องห้ามเขาเรียกกฎหมายหมิ่นประมาท นะจะมาด่าเสียเทเสียแบบนี้ไม่ได้พี่น้องหมิ่นเกียรติกัน เกียรติเลือดเนื้อทรัพย์สินสามรายการนี้ โอ้บรรดามุสลิมทั้งหลายถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามในการล่วงละเมิดล่วงล้ำ นะอย่างอาธรรมโดยเด็ดขาด ต้องไม่เป็นเรื่องของการ อาธรรมพี่น้องอาธรรมตรงนี้แปลว่าบาปนั่นแหละ เราจะไป สังหารคนที่บริสุทธิ์ได้ไหมไม่ได้ ใช่ไหมพี่น้อง จะไปฆ่าคนได้ไหมไม่ได้หรือจะไปทำร้ายคนให้เลือดตกยางออกได้ไหมไม่ได้ ทรัพย์สินเราจะเอามาโดยการทุจริตโดยการยักยอกโดยการขโมย โดยการและปล้นจี้ได้ไหมไม่ได้ เห็นยัง ชื่อเสียงเราจะไปด่าเสียเทเสียได้ไหมไม่ได้นี่คือสามรายการที่นบีบอกว่าต้อง ให้เกียรติ อ่าแล้วก็รักษาเอาไว้ถึงสิทธิของของของอะไรของสิ่งเหล่านี้ไปละเมิดไม่ได้ กะฮุรมะติเยามิกุมฮาซาฟีบะลดิกุมฮาซาฟีชะฮริกุมฮาซาเสร็จแล้วนบีก็เปรียบ เทียบให้เห็นว่าเชกเช่นเดียวกัน กับ ความต้องห้ามของวันนี้สำหรับพวกท่านความต้องห้ามของดินแดนก็คือแผ่นดินฮารอมนะ แล้วก็ สิ่งที่เป็นข้อต้องเป็นความต้องห้าม นะของเดือนนี้ ของพวกท่านทั้งหลาย ต่อมาพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวทวนอีกหลายครั้งแล้วก็เงยศีรษะ พร้อมกับกล่าวขึ้นมาว่า อัลลอฮุมมะฮัลบัลลักตุ อัลลอฮุมมะฮัลบัลลักตุ โอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าข้าได้แจ้งคำสอน ของพระองค์แล้วหรือไม่ โอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าข้าได้แจ้งคำสอน ของพระองค์แล้วหรือไม่ พี่น้องครับการทำหน้าที่ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งในหน้าที่ของรอซูลก็คือการ ตับลีกแปลว่าการบอกการสอนการเผยแพร่การทำหน้าที่ ที่เป็นสาร นะไม่ว่าจะเป็นกุรอานก็ดีหรือเป็นหะดีษเป็นคำพูดซึ่งนบีไม่ได้พูดจากจากอารมณ์พี่น้องทั้งหมดเป็นวะฮีมาจากอัลลอฮ์ทั้งหมดเลยเนี่ยนบีได้ พูดกล่าวยืนยันว่าฉันได้ทำหน้าที่แล้ว นะได้ทำหน้าที่แล้ว เอ่อรายงาน อื่น นะครับคำว่าอื่นตรงนี้เนี่ยก็เป็น หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีนะ ระบุว่าเหล่าซอฮาบะห์ได้กล่าวตอบ กับคำพูดนี้เนี่ยคำว่าฮั่นตรงนี้กับพี่น้องก็คือเป็นคำถามว่าหรือไม่หรือไม่ใช่หรือไม่ เออ แน่นอนเวลามีคำถามที่ขึ้นว่าฮั่นเนี่ยก็ตอบมีสองอย่างเท่านั้นแหละนะอัมกะลา ซึ่งบรรดาซอฮาบะห์ก็ตอบว่านะอัมแปลว่าใช่แล้วถูกต้องแล้วท่านนบีได้ทำหน้าที่ในการ อะไรนะแจ้งคำสอน ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้ว ท่านได้ทำหน้าที่ในการเผยแพร่และแจ้งคำสอนของอัลลอฮ์แล้ว ท่านก็กล่าวว่าอัลลอฮุมมัชฮัดแปลว่าโอ้อัลลอฮ์พระองค์นั้นทรงเป็นพยานด้วยเถิด ท่านกล่าวอีกว่าดังนั้นพวกท่านที่ได้ฟังคำของฉันก็จง ให้เขาเนี่ยพยายามพี่น้อง บอกต่อ คือต้องเข้าใจก่อนพี่น้องว่าจำนวนคนมาทำฮัจญ์ คนที่มาทำฮัจญ์กับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบางคนก็บอกว่า เก้าหมื่น บางคนก็บอกว่าแสนสองแสนสาม นี่ยังไม่รวมที่มาจากที่ยะมันและก็มาจากมักกะอีก แสดงว่าจำนวนในขณะนั้นเนี่ย ก็ไม่ต่ำกว่าแสนอยู่แล้วคำถามว่า มีเป็นไปได้ไหมที่บางคนจะไม่ได้ยินคำพูดของท่านนบีเป็นไปได้พี่น้องครับ นั้นนบีจึงต้องเน้นย้ำต่อว่าใครที่รู้คำสอนของท่านนบีเนี่ยอย่าเก็บเอาไว้ ทำยังไงบอกต่อไป คนที่อยู่ไกลๆก็จะได้รู้ถึงสิ่งที่นบีได้บอกได้สอน เหมือนกันนั่นแหละทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย คนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย หน้าที่ของท่านก็คือต้องนำคำสอนที่ท่านได้ไปร่ำไปเรียนมาจากต่างประเทศเนี่ยมาบอก ไม่ใช่เป็นใบ้ไม่พูดอะไรเฉยไปหมดแต่วิธีการบอกของท่านต้องใช้วิธีที่อะไร ที่นุ่มนวลที่อ่อนโยน โดยกับฮิกมะห์ โดยกับวิทยาปัญญา นะ นะและบางครั้งก็ต้องดูจังหวะจะโคลนด้วยไม่ใช่ นะพูดในภาวะที่มันไม่ได้ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ก็ต้องดูด้วยจังหวะที่เราจะพูด นะตรงไหนที่ฟังแล้วเขาจะได้รับฟัง พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนบีบอกว่าทำไมนบีถึงบอกให้คนที่ได้ยินคำพูดนบีเนี่ยไปบอกต่อกับคนที่ไม่ได้ฟังเพราะบางทีผู้ที่ถูกบอกเหล่านั้นอาจจะเข้าใจ ได้ดีกว่า ผู้ที่อะไร ผู้ที่ฟังเองหรือผู้ที่บอกต่อ อ่า นบีบอกว่าไงนะดังนั้นพวกท่านที่ได้ฟังคำของฉันก็จงบอก จงจง จงให้เขาพยายามบอกต่อแก่ผู้ที่ไม่ได้ฟังเพราะบางทีผู้ที่ถูกบอก กล่าวเนี่ยอาจจะเข้าใจได้ดีกว่าผู้ที่ฟังเอง และผู้ที่บอกต่อ พี่ต้องเข้าใจไหม คนเราเนี่ยพื้นฐานความรู้ ไม่เหมือนกัน อ่าบางคนเนี่ยอาจจะรับสารมาตรงๆจากท่านนบีเลยแต่พื้นฐานเนี่ย พื้นฐาน ในการที่จะเข้าใจศาสนาเนี่ยพี่น้องหรือว่าเครื่องมือเนี่ยอาจจะมีน้อย ก็ทำให้การรับสารมานะได้ข้อมูลมาแล้ว แต่ถามว่าไปต่อยอดได้ไหม อ่าไม่ได้บางทีก็ต้องต้องมีการอธิบายความเพิ่ม แต่บางคนพี่น้องที่มีพื้นฐานที่เรียนกับท่านนบีมาจดจำมามีเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเพียงแค่ได้ เขาเรียกอะไรนะคำพูดของท่านนบีไปหนึ่งคำเนี่ย ก็เข้าใจเลย อ่าเพราะมีความรู้ในเรื่องของการวินิจฉัย ผมถึงบอกไง ว่า พื้นฐานของแต่ละคนเนี่ยสำคัญ นะหะดีษเดียวกันพี่น้อง อีกคนอธิบายไป ไปไหนก็ไม่รู้ เพราะอะไรเพราะใช้ใช้อะไรใช้ความคิดตัวเองทั้งหมด แต่คนที่เขามีกฎมีหลักอยู่แล้วเนี่ย หรือมีคำพูดที่เป็นแนวในการที่จะวินิจฉัยก็จะอยู่ในกรอบ ไม่หลุดออกไป เออและดีที่สุดก็คือการอ้างอิง นะครับคำพูดของ บรรดาซอฮาบะห์ก็ดีหรือบรรดาตาบีตาบีอินก็ดีนะนี่ดีที่สุดแหละ เพราะคนเหล่านี้เป็นคนที่มีความเข้าใจศาสนา เป็นคนที่อยู่ใกล้กันท่านนบี เรานี่พี่น้องนะ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วห่างแล้ว นะไม่ได้อยู่ในยุคซะลัฟนะครับอยู่ในยุคคอลัฟและหลังจากนั้นแหละนบีจึงบอกว่าการไปบอกต่อเนี่ยบางทีมันก็เป็นการต่อยอดให้กับคนที่อะไร คนที่อาจจะไม่ได้ฟังตรงนี้แต่เขาก็มีความรู้พื้นฐานจากหะดีษบทอื่นๆมานะนบีบอกต่อว่า และพวกท่านนะอย่าได้กลับไปเป็นมุรตัด แปลว่าอะไรก็คือกลับไปอยู่ในสภาพเดิมตกศาสนา หลังจากยุคฉันไปแล้ว ซึ่งจะเป็นสาเหตุให้พวกท่านเนี่ยฆ่าฟันกันเอง นะ หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีอบูอุมามะห์ได้กล่าวว่าฉันได้ฟังคุตบะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่มีนาในวันนะฮ์ บันทึกโดยอบูอบีดาวูดนะครับอัลมุนซิร กล่าวว่าใดๆนะไม่ได้ไม่ไม่ได้กล่าวว่าใดๆและผู้รายงานสายรายงานนี้ก็เป็นที่เป็นคนที่น่าเชื่อถือ อ่า สิ่งหนึ่งพี่น้อง หลังจากที่เราเรียนรู้แล้วเนี่ย นะ เป็นมุสเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยนะ ก็คือการอิสติกอมะห์ภาษาอาหรับอิสติกอมะห์แปลว่าการ ดำรงเอาไว้ การรักษาเอาไว้ การทำให้มันมีอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ต้องยืนหยัดพี่น้องอิสติกอมะห์ก็แปลว่ายืนหยัดก็ได้ คือหลายๆคนพี่น้องมันต้นมันแรงเขาเรียกต้นแรงแต่เวลาปลายปลายนะมันเป็นไงมันแผ่ว อย่าเป็นแบบนั้น นะบางทีอัลลอฮ์ไอตอนมาเรียนเนี่ยขยันนะอัลลอฮ์เรียนขยันมากเลยพอไปไปมาๆแล้วแพ้ภัยตัวเองก็ค่อยๆห่างจากศาสนาแล้วก็จนกระทั่งเป็นไงหลุดออกไปมีไหมมีแต่ผมบอกก็ไม่เยอะหรอก แต่คนที่ซึมเข้าไปจริงๆแล้วมันอีหม่านเข้าไปในหัวใจจริงๆแล้วเนี่ย แน่นอนพี่น้องมันก็ยิ่งฝังแน่นเข้าไปมีแต่เพิ่ม ใช่ไหม เออมันมีแต่เพิ่มแต่เมื่อไหร่ที่เรา ไม่ได้ถูกปลูกฝังตั้งแต่แรกเนี่ยหรือรับมาแบบผิวเผินเนี่ย บางครั้งเวลาที่เกิดเหตุการณ์มาประสบกับเรา นะก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็คือวันที่มารับอิสลามนะครับแล้วก็ไปเรียนโดยที่มีจุดมุ่งหมายก็คือการแต่งงานนิกะห์กัน พอแต่งงานนิกะห์กันไปแล้วแล้วปรากฏว่าเกิดชีวิตคู่ชีวิตคู่ที่ล้มเหลว นะแยกกันไป ก็หมดอาลัยตายอยากจนกระทั่งบางคนเนี่ยกลับไปอยู่ในสภาพเดิมก็คือกลับไปอยู่ในศาสนาเดิมที่ตัวเองนั้นได้นับถือมาก่อน เนี่ยน่าเสียดายพี่น้อง นะดังนั้น นบีจึงเตือนจึงบอกไว้ว่าท่านทั้งหลายอย่าได้กลับไปอยู่ในสภาพมุรตัดหลังจากยุคของฉันไปแล้ว อายุก่อนหน้านี้นั่นว่านไปแต่หลังจากนบีมาแล้วคำสอนของนบีมาแล้วรู้จักกุรอานแล้วรู้จักหะดีษแล้วฟังศาสนาแล้วต้องไม่กลับไปอยู่ในสภาพที่ ยังไม่รู้จักอิสลาม ต้องแตกต่างกันพี่น้อง ก่อนที่ยังไม่เป็นอิสลามแต่งตัวแบบไหนอ่ะ พอเป็นมุสลิมแล้วแต่งตัวแบบไหนไม่ใช่เหมือนกันเด๊ะๆเลยพี่น้องเอารูปเมื่อวันยังไม่ได้รับอิสลามมากับวันนี้รับอิสลามแล้วอัลลอฮ์นี่คนคนเดียวกันเลยเนี่ยไม่เหมือนไม่ต่างกันเลยไม่ใช่มันต้องห่างกันมันต้องมันต้องมีอะไรที่อะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ใช่ไหม อ่าเมื่อก่อนยังไม่ได้รับอิสลามยังอ่านกุรอานไม่ได้แน่นอนก็ไม่ได้เป็นมุสลิมจะอ่านกุรอานได้ไง แต่วันนี้เป็นมุสลิมแล้วยังอ่านไม่ได้อีกพี่น้องเกิดอะไรขึ้นล่ะ เป็นมากี่ปีแล้วมึงยี่เป็นมาสิบปีแล้วยังอ่านกุรอานไม่ได้เลยได้แต่ต้นฟาติฮะห์กุลฮุวัลลอฮ์ อัลลอฮ์พี่น้อง อย่ากลับเป็นสภาพเดิมสิ เออต้องมีการเพิ่มเติมเรื่องความรู้มากขึ้น นะ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย สิ่งที่อันตรายในสังคมของเราก็คือการ ปล่อยปละละเลย นะคือบางทีช่วยก็ช่วยแหละแต่มันไม่ช่วยแบบเขาเรียกว่าให้มันถึงฝั่งอะนะพี่น้องช่วยกันแบบกลางๆทางแล้วก็ปล่อย แต่ก็อีกนิดนึงเหมือนกันพี่น้องว่าเราก็ไม่สามารถจะไปรับผิดชอบได้ทั้งหมด หน้าที่ของฉันก็คือการสอนการเตือนการบอกส่วนท่านจะทำไม่ทำอันนี้อยู่ที่ตัวของท่านแหละ ใช่ไหม เออเนี่ยโหอาจารย์มันสอนดีจังเลยก็นี่แหละผมก็ได้แค่นี้แหละพี่น้องแล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนจะทำไม่ทำก็อยู่ที่ตัวของท่านว่าท่านจะรับนะในเรื่องของสัจธรรมไปปฏิบัติได้มากน้อยขนาดไหนก็ฝากพี่น้องด้วยละกันนะครับเรื่องของการเรียนรู้ศาสนาการเตือนกันต้องทำตลอดพี่น้องและต้องอิสติกอมะห์ด้วยนะต้องทำไปตลอดเหมือนที่มีรายการศาสนาแบบนี้พี่น้องช่วยเหลืองานศาสนาได้โดยการโอนเข้ามาสนับสนุนบัญชีที่ขึ้นที่หน้าจออันนี้เป็นบัญชีที่สนับสนุนรายการของยาตีมทีวีนะครับก็ฝากพี่น้อง เอ่อดูแลยาตีมทีวีด้วยนะครับวันนี้จากลาเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์